อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ อัลลอฮุลกาฟี ร็อบบุนัลกาฟี กอศดานัลกาฟี วะญะดานัลกาฟี ลิกุลีกาฟีกาฟานัลกาฟี วะนิอมัลกาฟี อัลฮัมดุลิลลาห์ ربنا الكافي قصدنا الكافي وجدنا الكافي
لكل كافي كافنا الكافي ونعم الكافي الحمد لله.
Muda-mudi di ini zaman bukan tak pandai pengendauhan, ilmu dan adab ditinggallah sehingga diri bagaikan hewan.
Allahul kafi
Rabbuna al-kafi qasadana al-kafi wajadana al-kafi likulli kafi kafanal kafi wa ni'mal
kafi alhamdulillah.
Hari ke hari yang difikirkan kisah cinta dan kasih sayang, lupa mati tinggalkan kesembahyang, sesalkan diri tak kepalang.
Allahul kafi
Rabbuna al-kafi qasadana al-kafi wajadana al-kafi likulli kafi kafanal kafi
wa ni'mal kafi alhamdulillah.
Harba dicari setiap hari, siang dan malam lupa diri, anak dan istri rupa menajib, sesal di kubur di hari nanti.
Allahul kafi
Rabbunal kafi qasadana al-kafi wajadana al-kafi
Likuli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah.
Cukup sudah nasihat ini untuk orang yang banyak hati. Jika ingin selamat diri, dekatkan Allah dan suka Nabi.
Allahul kafi
Rabbunal kafi qasadana
kafi wajadana kafi likuli kafi kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh.
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกด้วยค่ะ
เอาละครับแล้วก็ถึงช่วงเวลาอันสำคัญแล้วนะฮะให้กำลังใจเด็กๆได้เต็มที่เลยครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับพวงมาลัยที่เตรียมมาหรือว่าจะเป็นดอกไม้นะครับ
เด็กๆมารอที่ด้านหน้าได้เลยนะคะ
ใครที่สนใจพวงมาลัยยินดีเลยนะฮะตอนนี้อาจารย์สุนันท์นะครับอาจารย์สุริยานะครับแล้วก็ยังมีอาจารย์สมจิตนะครับอาจารย์สมรนะฮะ
พวงมาลัยของเราพวงละยี่สิบบาทนะคะ
ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเน้นๆเลยฮะโอ้โห
ค่ะ ดอกกุหลาบสามดอกห้าสิบก็มีนะคะ
ดอกไม้ใช่ไหมฮะสามดอกห้าสิ่บนะครับโอ้
ใช ค่ะ พวงมาลัยนี้นักเรียนของเรานะคะทำกันเอง
ติดติดแบงค์ได้นะ
ใช
ใคร่ที่
ค่ะ
อยากจะให้กำลังใจนะสามารถติดแบงค์ได้เลยนะครับ
แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าพวงมาลัยนี้นักเรียนชั้นป
ครับ
หก ก็เป็นคนทำเอง
โอ้อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ
และเอามาขายและก็ห้อยเอง
เป็นผลงานของนักเรียนนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
มาแล้วครับยอยอบุกมาแล้วนี่ยอมาช่วยตั้งร้านด้วยนะครับนี่มอบดอกไม้นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับยาซากุมุลลอฮ์คอยรอนยาซะนะครับทุกๆท่านเลยนะฮะ
ค่ะนักเรียนนะคะ
วะมานครับวะมานมอบไหมฮะพวงมาลัย
นักเรียนผู้ชายนะคะ
ยัง
มานั่งมานั่งตรงกลางได้เลยค่ะ นักเรียนผู้ชายนะคะ
มอบมอบให้ผมก่อนได้นะรับเย็นนะน้องเย็นจองเลยนะเหมาเหมาทั้งไม้
ค่ะ นักเรียนผู้หญิงนะคะ มาซ้อนผู้ชายด้านหลังเลยค่ะผู้ชายนั่งลงนิดนึง
มาเลยครับขยับขึ้นมาเลย
ผู้ชายนั่งลงนิดนึงได้ไหมคะอ่าจะได้เห็นผู้หญิงถ่ายรูปพร้อมเพรียงกันนะคะ
อ่า โอเคครับตอนนี้นะครับทางไลฟ์สดนะครับเราก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะฮะใครที่หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นิดนึง